สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยฮะกับช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องที่นำเสนอแล้วก็อย่างเป็นช่องรับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายออกแบ่งปันให้กับนักสะสม ประชาชนชาวไทยเราบางบางส่วนนะฮะที่ยัง ยังไม่มี ที่ชอบสะสมเหรียญแล้วก็ยังไม่มีนะท่านผู้ชมฮะ เหรียญที่ท่านผู้ชม เห็นอยู่ทางหน้าจอนั้นก็เป็นเหรียญที่ เป็นตัวอย่างเอามานำเสนอแล้วก็จะมาประกาศรับซื้อนะท่านผู้ชม ที่จริงก็ประกาศรับซื้อกัน แฟนรายการนักสะสมเดิมๆเนี่ยที่ติดตามช่องของป.ปลาไว้ก็รู้ดีอยู่แล้วแหละนะฮะแต่ว่าป.ปลานั้นก็เกรงว่าจะมีแฟนรายการที่เข้ามาใหม่ๆ ที่ยังไม่รู้ว่าป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญอะไรไปบ้างนี่เป็นเพียงตัวอย่างบางตอนเท่านั้นเองท่านผู้ชมบางเหรียญ แต่สำหรับเหรียญสิบบาทนะท่านผู้ชม ที่หายากประกาศรับซื้อกันไปก็มีหลายปีพศเนี่ยไม่เหลือเลยฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ ค่อนข้างจะหายากมากครับ ยิ่งเป็นอันดับแรกๆต้นๆเนี่ยแทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ แทบจะไม่ต้องพูดถึงเลย ฉะนั้นก็มีเหรียญไหนเป็นเหรียญจริงๆเหรียญที่จะมาทำตัวอย่างได้ก็ดูตรงนี้ไปก่อนนะท่านผู้ชมนะใครมีแบบนี้ก็สามารถ สามารถติดต่อเข้ามานะฮะติดต่อเข้ามา ติดต่อเข้ามาทางไลน์นะครับพิมพ์ พี จุด พี เอ สาม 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 ฮะ ท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญแรกที่ป.ปลาจะประกาศรับซื้อนะฮะก็เป็น เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบฮะ ที่มีเหรียญจริงอยู่ท่านผู้ชม เหรียญนี้ก็ผลิตออกมาอยู่ประมาณห้าล้านเหรียญท่านผู้ชม ก็ยังคงมีเข้ามาทางร้านอยู่เรื่อยๆท่านผู้ชมติดมาเรื่อยๆฮะเดี๋ยวก็มีแฟนๆนะส่งเข้ามาให้ป.ปลาเรื่อยแล้วป.ปลาก็ จำหน่ายขายออกไปนะฮะเหรียญนี้ก็ผลิตออกมาประมาณห้าล้านเหรียญ ป.ปลารับซื้อเข้าในราคาเหรียญละ ห้าสิบบาทฮะห้าสิบบาท ก็มีเข้ามาเรื่อยๆท่านผู้ชมนะใครสนใจอยากขายก็ติดต่อมานะฮะสนใจอยากขายก็ติดต่อมาภาพอาจจะไม่คมชัดสักเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะต่อมาฮะต่อมา เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เอาปีนี้ก่อนเนาะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ดฮะ ดึงภาพเข้ามาใกล้ไม่มั่นใจว่าภาพจะคมหรือเปล่าท่านผู้ชมแต่ลองลองดูเนาะคลิปนี้เนาะอ่านี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดฮะ ผลิตเยอะฮะ แต่ป.ปลาก็ยังดันทุรังรับซื้อเข้าต่อท่านผู้ชมตอนนี้ มากมายฮะมากมายใครมีก็ลองดูนะฮะใครมีก็ลองดู ซื้อเข้าในราคาเหรียญละห้าบาทฮะ ท่านผู้ชมฮะ เผยโฉมออกมาเพียบเลยฮะเหรียญนี้ <laughs> ผลิตเยอะฮะ ต่อมาฮะต่อมาก็เป็นห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เหรียญนี้ก็ประมาณสี่ล้านกว่าเหรียญฮะยอดจำนวนการผลิตที่จริงหายากติดอันดับที่สองฮะแต่ว่าก็ นักสะสมนี่ไม่พุ่งใส่สักเท่าไหร่ท่านผู้ชม บางทีช่องประปาเนี่ย ค้างอยู่เยอะฮะเหรียญอ่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะฮะห้าสิบสตางค์เนี่ยค้างอยู่เยอะฮะ บางครั้งเข้ามา อ่า ตกค้างอยู่ที่ประปาเนี่ยขายออกไม่ได้ก็เหมือนกับว่าแฟนๆรายการก็ยังไม่นิยมเล่นหาเท่าไหร่ ฉะนั้นก็รอดูกันต่อไปนะฮะต่อมาฮะต่อมาใครมีนะฮะเหรียญนี้ เหรียญสองบาทสีขาวปีพศสองพันห้าร้อยสามอ่ะ ห้าร้อยห้าสิบฮะ ผลิตมาค่อนข้างเยอะฮะแต่ว่าก็มีข้อมูลหลายๆข้อมูลนะฮะอ่ะถือว่าเป็นเหรียญหายากก็แล้วกันปอปาก็ยังรับซื้อต่อนะฮะ ที่จริงเหรียญนี้ก็มีคนนิยมเล่นหากันมากท่านผู้ชม เล่นหากันมากฮะใครมีนะฮะก็ สามารถแบ่งปันให้กับช่องปอปาได้นะฮะปอปารับซื้อข้าวเหรียญละ หกบาทฮะหกบาท นี่หลายคนก็บอกว่าทำไมไม่ตั้งราคารับซื้อสูงๆแล้วก็ขายสูงๆไปเลยว่าหายากมากฮะ ปอปาก็รอดูก่อนเนาะอยากรับซื้อสูงๆปล่อยอ่าแบ่งปันสูงๆอยู่เหมือนกันท่านผู้ชมแต่ว่าเกรงว่าคนที่รับต่อจากปอปาเนี่ยเขาจะ อ่า ยัง ยังไม่กล้าจะเล่นหาราคาแพงๆนะฮะเพราะว่าด้วยยอดจำนวนการผลิตเยอะนะฮะ แรกๆเลยก็หาไม่เจอท่านผู้ชม ก่อนปอปามาทำช่องเนี่ยก็หาพบเจอยากมากฮะ แต่พอมาทำช่องเปิดรับซื้อเนี่ยก็เผยโฉมออกมาเรื่อยๆท่านผู้ชมนั่นแสดงว่าทางช่อง YouTube เนี่ย รับซื้อกันจริงๆจังๆอ่ะเหรียญก็ก็เปิดตัวเผยโฉมออกมาท่านผู้ชมนะฉะนั้นก็รอไปก่อนเนาะรอไปก่อนต่อมาฮะ หนึ่งบาท โปรยข้าวฮะ หนึ่งบาทโปรยข้าวที่ชาวไทยเราเรียกกันนะฮะ เหรียญนี้ก็ ด้านหลังเป็นพระแม่โพธิ์ศพฮะหนึ่งบาท เอฟ เอ โอ ประมาณนั้นนะฮะบ้านเราเรียกว่าหนึ่งบาทโปรยข้าวใครมีนะฮะ ปอปายังรับซื้ออยู่ <coughs> อยู่ในสภาพเดียวก่อนนะฮะก็คือสภาพผ่านใช้ไม่ใช่ท่านผู้ชมปอปารับซื้อสภาพผ่านใช้เนี่ยปอปาก็แบ่งปันได้ง่ายนะฮะแบ่งปันได้ง่ายเพราะราคายังไม่สูงยังมีชาวไทยอีกหลายคนฮะที่ ไม่ติว่าเป็นเหรียญสภาพผ่านใช้นะฮะ ก็ ปอปาก็จะสังเกตดูว่าเหรียญนี้ที่ผ่านใช้แล้วอ่าประมาณว่าปล่อยปล่อยแบ่งปันปล่อยจำหน่ายขายออกได้คล่องเนี่ยปอปาก็เปรียบเทียบกับเหรียญที่ไม่ผ่านใช้ฉะนั้นบางรุ่นบางปีพศบางชนิดราคาเนี่ยผ่านใช้เนี่ย จะแบ่งปันได้ง่ายกว่านะท่านผู้ชมเพราะราคาจะยังไม่สูงนะฮะจะยังไม่สูงโอเคนะใครมีปอปาประกาศรับซื้อเหรียญละ ห้าสิบบาทฮะห้าสิบบาท ต่อมาฮะต่อมาก็เป็นเหรียญอ่า หนึ่งบาทครุฑฮะ หนึ่งบาทครุฑใครมีนะฮะปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปอปารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทฮะโอเคเนาะค่อยๆรีบทำไปก่อนเพราะว่าหลายรายการฮะต่อมาก็เป็น ท่านผู้ชมฮะเป็นหนึ่งบาทสามรอบฮะหนึ่งบาทสามรอบ ปีพศสองพันห้าร้อยหกฮะก็ถือว่าหลายปีพอสมควรฮะใครมีนะฮะใครมีปอปารับซื้อสภาพผ่านใช้ก็ประมาณห้าสิบบาท ใครมีเยอะๆแบ่งปันในช่องปอปาได้นะฮะแบ่งปันได้นะวันนี้ปอปาทำ พูดเหนื่อยๆนะฮะ <laughs> พูดเหนื่อยๆไม่เป็นไรเนาะเพียงแต่มาทำคลิปให้แฟนรายการได้ชมกันต่อมาอ่ะเป็นเหรียญห้าบาทเรือหงส์ฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ใครมีนะฮะคืออ่าห้าบาทเรือหงส์นั้นผลิตสองปีพศท่านผู้ชมมีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยสามสิบที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะก็ผลิตออกมาสี่สิบเอ็ดล้านประมาณนั้นฮะการรับซื้อเข้าก็อยู่ที่ประมาณสิบบาทนะท่านผู้ชมนะเพราะเยอะเข้ามาเยอะท่านผู้ชมมาทีเป็นถุงๆเป็นกองๆเลยท่านผู้ชม ฉะนั้นก็ยังพบเจอได้ง่ายนะฮะ ใครมีเยอะก็แบ่งช่องประปาได้นะฮะราคาเหรียญละสิบบาทฮะแต่ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดฮะ เหรียญหนึ่งก็สามสิบบาทรับซื้อเข้านะฮะราคาจะแตกต่างกันไปก็ใครไม่เข้าใจก็ไลน์มาถามน้องเขาได้นะฮะไลน์มาถามน้องเขาผ่านอีกหนึ่งรายการนะฮะต่อมาฮะก็เป็น ห้าบาทเก้าเหลี่ยมฮะ ห้าบาทเก้าเหลี่ยม ใครมีของแท้นะฮะ <laughs> ใครมีของแท้ก็ ส่งขายกับช่องประปาได้นะฮะ บางเหรียญก็ดูยากมากท่านผู้ชมเพราะมาแบบว่าผ่านการใช้นานใช่ไหมฮะดูรายละเอียดจากทางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็จะดูยากมากขนาดประปาก็ยังดูยาก ก็ อืมก็คงต้องใช้ความพยายามในการดูนะใครฮะไปตรวจดูนะฮะว่าเป็นเหรียญพอจะเป็นเหรียญแท้ก็ส่งขายกับช่องประปาได้นะฮะ สภาพเนี่ยเหรียญปลอมเขาเยอะมากฮะฉะนั้นจะซื้อแพงก็ไม่ได้ฮะติดโผมาเลยฮะเป็นเหรียญปลอมเกือบทุกครั้งฮะติดมาเหรียญหนึ่งสองเหรียญในจำนวนสิบเหรียญยี่สิบเหรียญท่านผู้ชมแต่ปาก็ไม่ว่าอะไรนะฮะเพราะเข้าใจ เข้าใจแต่ถ้าว่ารู้ว่า ติดมาเยอะเนี่ยปาก็จะบอกน้องเขาว่ายังไม่รับทั้งหมดเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะก็คือบางทีก็ตัดปัญหาทิ้งไปท่านผู้ชมเนาะ ใครมีนะฮะ ผ่านใช้สามสิบบาทฮะสามสิบบาทแล้วก็มาเป็นอ่า ห้าบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบฮะคุดเฉียงนะท่านผู้ชมคุดเฉียง ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ใครมีนะฮะปะปารับซื้อข้าวเหรียญละ น่าจะประมาณ อ่าเท่าไหร่เอ่ยท่านผู้ชม สิบห้าบาทหรือว่ายี่สิบบาทฮะแต่ว่ารับซื้อนะฮะเห็นไหมฮะดูบัญชีรายการเหรียญมา ไม่นานก็ลืมแล้วท่านผู้ชมลืมละแต่ว่ารับซื้อแน่นอนนะฮะใครมีส่งมาได้นะฮะ ทั้งปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองฮะสองปีพศนี้ใครมี อ่า ส่งเข้ามาขายได้นะฮะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยผลิตเยอะกว่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะฮะ ฉะนั้นราคาเหรียญเนี้ยปีเนี้ยก็จะถูกกว่า ปีนี้ยี่สิบสองถูกกว่ายี่สิบฮะราคาท่านผู้ชมประมาณนั้นนะฮะ โอเคนะฮะจบอีก เดี๋ยวเรามาดูต่อฮะก็เป็นห้าบาทคุด ผ่าฮะห้าบาทคุดผ่า ใครที่มีนะฮะ ก็ผลิตค่อนข้างเยอะเหมือนกันท่านผู้ชมนะผลิตค่อนข้างเยอะอย่างพบเจอได้ง่ายฮะอย่างพบเจอยังมีแฟนรายการเนี่ยส่งมาขายกับช่องป.ปลาเรื่อยนะฮะ ฉะนั้นราคารับซื้อข้าวก็ จะอยู่ที่ประมาณสามสิบบาทสี่สิบบาทฮะ ประมาณนั้นนะฮะเป็นห้าบาทคุดผ่า ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้ารูปแบบพระเศียรใหญ่ฮะ ที่จริงแล้วก็มีรูปแบบพระเศียรเล็กฮะแต่ไม่มั่นใจว่าเป็นตัวอย่างไหมและป.ปลาก็เคยทำคลิปนำเสนอไปเมื่อ อาที่ผ่านมานานพอสมควรนะฮะก่อนจะมาเป็นช่อง ช่องซื้อขายนะฮะเมื่อก่อนเป็นช่องนำเสนอก็จะมีแบบพระเศียรเล็กราคาหลักแสนอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวว่างๆป.ปลาจะจะนำมาทำคลิป พูดคุยกับแฟนรายการอีก ต่อไปนะฮะ ต่อมาฮะต่อมาต่อมาก็เป็นเหรียญ เหลืออยู่เหรียญเดียวท่านผู้ชมปกติเขาจะมาคู่กับเอเปกใช่ไหมฮะ แต่วันนี้ไม่มีตัวอย่างเอเปกฮะหมดฮะท่านผู้ชมยกขึ้นมาทำคลิปปั๊บเผยแพร่คลิปออกเนี่ยลายจองกันเลยทีเดียวฮะฉะนั้นสังเกตว่าช่องป.ปลาทำไมถึงไม่มีเหรียญ หลักๆมาเป็นตัวอย่างทำคลิปท่านผู้ชมฮะป.ปลาบอกแล้วว่าป.ปลาไม่เก็บเหรียญนะฮะ ป.ปลาได้มาเนี่ยป.ปลาจะจำหน่ายขายออกจำหน่ายแบ่งปันไปเลยเพราะว่าป.ปลาเปิดกล่องทำคลิปเนี่ยถ้ามีเหรียญสิบบาทติดอันดับหรือว่าเหรียญอ่า สิบบาทครุฑเนี่ย กับเอเปกเนี่ยท่านผู้ชมจะไม่เหลือเลยฮะขอให้ทำคลิปเผยแพร่ปั๊บแฟนๆจะไลน์มาทันทีฉะนั้นก็ อืมป.ปลาก็เลยตัดสินใจว่าไม่เป็นไรไม่มีเก็บก็ไม่เก็บเพราะว่า ป.ปลาก็ยังถือว่าป.ปลาหาง่ายกว่าเขานะฮะยังประกาศรับซื้อได้ง่ายกว่าเขาแต่ระวังนะฮะราคานะฮะทางด้านราคาเดี๋ยวสูงแน่นอนโอเคนะใครมีก็ส่งขายกับช่องป.ปลาได้นะฮะวันนี้ป.ปลาพูดเหนื่อยๆนะฮะ ต่อมาฮะต่อมา อ่ะเป็นเหรียญห้าบาท หายากติดอันดับที่สองฮะ ท่านผู้ชมฮะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ป.ปานี่เคยได้มาหลายเหรียญพอสมควรตั้งแต่ทำช่องมาท่านผู้ชม ทำช่องมาแต่ท่านผู้ชมฮะ เพิ่งจะได้มาวันนี้นะฮะไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยได้มากี่เหรียญกี่เหรียญเนี่ยป.ปาจำหน่ายขายหมดเลยนะฮะ เพราะว่าป.ปาคิดว่าเมื่อก่อนป.ปาไม่ไม่ได้เคยมาทำช่อง YouTube เกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับเหรียญนะฮะป.ปาก็ไม่เคยมี แต่เมื่อป.ปามาทำเกี่ยวกับการซื้อขายนำเสนอเหรียญอะไรประมาณนี้เนี่ย ป.ปาก็คิดว่าไม่เป็นไรนะ มีเท่าไหร่ก็แบ่งปันให้กับแฟนๆรายการไปหมดเลยฮะวันหน้าจะเป็นยังไงมาว่ากันใหม่นะฮะแต่วันนี้มีเท่าไหร่ก็ให้แฟนๆรายการไปสังเกตดูนะฮะว่า ถ้าใครติดตามช่องป.ปาจะรู้ว่า ป.ปาไม่ได้โกหกนะฮะ ป.ปามีจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญสิบบาทหายากติดอันดับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็ยังเคยเข้ามาฮะหลายเหรียญนะท่านผู้ชมก็ไม่เหลือนะฮะทุกวันนี้ก็ยังติดอ่าติดลบแฟนๆรายการอยู่ที่โทรมาจองนะฮะ ใครมีก็ สามารถติดต่อได้นะฮะ นี่ท่านผู้ชมเหรียญนี้นะฮะก็เป็นเหรียญที่ครั้งแรกๆที่ป.ปารับซื้อเข้ามาเลยนะฮะ ก็ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะผิวกร่อนเลยทีเดียว หนึ่งบาทปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าฮะ จนดูไม่ออกว่า อ่า ช่อฝาสั้นหรือว่าช่อฝายาวป.ปาซื้อเข้ามาแล้วก็ เอามาให้แฟนได้ชมกัน สภาพขนาดนี้ท่านผู้ชมนะ ต่อบางครั้งต่อให้มีจำนวนการผลิตน้อยติดอันดับเนี่ย ราคาก็จะไม่สูงนะฮะเอามาเป็นตัวอย่างนะฮะเหรียญนี้ ติดอันดับหนึ่งนะฮะแต่ว่าสภาพเหรียญของเขาเนี่ยค่อนข้างจะผ่านการใช้งานจนผุกร่อน บางครั้งเคยประกาศรับซื้อไว้สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะฮะราคาอาจจะไม่ถึงนะฮะอันนี้มาเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ คือป.ปาเนี่ยเหรียญนี้ป.ปารับมาเองครับป.ปาคิดว่าจะเอามาทำต้นแบบอะไรประมาณนั้นก็คือเห็นว่าเป็นเหรียญหายาก เจ้าของเหรียญก็ใจดีนะฮะส่งมาขายกับป.ปาเลยเท่าไหร่ก็เอาอะไรประมาณนั้นผมก็เองก็อ่ะตกลงราคากันสองคนซื้อขายสองคนป.ปาก็รับเข้ามาเป็นเหรียญแรกที่ป.ปารับเข้านะเหรียญนี้ก็ยังคงอยู่กับป.ปาอยู่นะฮะถ้าจำไม่ผิดโอเคนะฮะ วันนี้ก็ พูดคุยกันนานพอสมควรนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ก็ อีกนิดนึงฮะใครมีเหรียญสิบบาทหายากทั้งสิบอันดับฮะก็ยังคงส่งรูปส่งมาทางไลน์ได้นะฮะป.ปาวันนี้ป.ปาไม่ได้ทำคลิปเหรียญสิบบาทแต่ก็รับอยู่นะฮะตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สามสิบสี่ สี่สิบสามแล้วก็ห้าสิบสามฮะ ส่วนสี่สิบสี่นั้นก็เคยรับซื้อไปครั้งหนึ่ง แต่ว่าป.ปาดูงานไม่ทันเดี๋ยวสี่สิบสี่เนี่ยป.ปาจะมาทำควบคู่ไปกับเหรียญปีห้าสี่ แล้วก็สี่สิบฮะน่าจะอยู่ในโซนโน้นนะเพราะว่ายอดจำนวนการผลิตเนี่ยหลายล้านเหรียญพอสมควรหลายหลายพอสมควรท่านผู้ชมนะ ก็ยังไงเดี๋ยวปีสี่สิบก็ติดลบแล้วก็ฝากไปคลิปต่อๆไปนะไปพร้อมกับปีห้าสี่สำหรับเหรียญสิบบาทนะก็ปีสี่สิบนะท่านผู้ชมนะป.ปาก็ยังกังวลอยู่เล็งๆอยู่ว่าจะทำคลิปหรือเปล่าเพราะว่า ซื้อเข้ากับการขายออกนี่จะ balance กันไหมอ่าจะเป็นการดองดองทุนดองเหรียญอยู่หรือเปล่าฉะนั้นก็ขอเวลาแฟนๆอีกนิดนึงนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้กระแสเหรียญแรงฮะถ้าซื้อแบบเหรียญที่ผลิตเยอะเนี่ยเข้ามาเนี่ย คือใครๆก็สะสมอยู่แล้วนะฉะนั้นก็การจำหน่ายขายออกก็จะเป็นการล็อก ล่าช้าประมาณนั้นโอเคนะท่านผู้ชมเดี๋ยวโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะอากาศร้อนฮะรักษาสุขภาพ กันด้วยนะฮะคลิปนี้ สวัสดีครับ